สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป เพื่อนๆเคยมีไหมครับว่าเวลาเล่นไลน์หรือว่าเล่น Facebook เล่นนานๆจะมีอาการแสบตา เนื่องจากแสงสีฟ้าเข้าตา แสบตา ปวดตา ถ้าเล่นบ่อยๆนะครับนานๆ เรามีวิธีการแก้ไขครับ โดยการต้องเปลี่ยนธีมครับ เปลี่ยนธีมหรือว่าภาพพื้นหลังให้เป็นสีดำจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนทั้งไลน์เปลี่ยนทั้ง Facebook มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาเปลี่ยนที่ไลน์ก่อนนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าไลน์ครับ หน้าไลน์นะครับ ก็จะมีทั้งหน้าหลักห้องแชทส่วนมากก็จะอยู่ห้องแชทนะครับ จะแชทคุยกัน สอบถามเรื่องอะไรกันกับเพื่อนๆ มาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ ไม่ต้องรอนาน แตะไปที่คำว่าหน้าหลัก เมื่อแตะหน้าหลักแล้ว แตะไปที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบน แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้าไปแล้ว แตะไปที่คำว่าธีม ตามลูกศรชี้อยู่นี้ครับ แตะเข้าไป จากนั้นเลือกไปที่ธีมของฉัน แตะเข้าไป แล้วเลือกคำว่า black ครับ เมื่อเลือกคำว่า black แล้ว แตะคำว่าใช้งาน รอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ ในการเปลี่ยนธีมหรือว่าภาพพื้นหลังให้เป็นสีดำครับ เห็นไหมครับ เราจะไม่แสบตาครับ เวลาเล่นไลน์นานๆ จะไม่แสบตา เข้าห้องแชท ไลน์แชทคุยกับเพื่อนๆ ก็จะไม่แสบตานะครับ จากนั้นเรามาเปลี่ยนที่ Facebook กันก่อนครับ เปลี่ยนภาพพื้นหลัง Facebook ก่อน เพื่อป้องกันแสงสีฟ้า และการทำให้แสบตา และมีโอกาสทำให้ลูกตาอักเสบได้นะครับ เราก็แตะไปที่มุมขวาบนครับ บางเครื่องก็จะเป็นขีด3ขีด แต่เราทำการอัปเดตนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ Facebook ครับ แตะไปที่มุมขวาบน จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆมาอยู่ที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วก็จะสู่การตั้งค่าครับ แตะไปที่การตั้งค่า จากนั้นนะครับก็เข้าสู่บัญชี แล้วก็เลื่อนเข้าไปเรื่อย เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไป แล้วก็มาอยู่ตรงที่หมวดสีเข้ม หมวดสีเข้ม เลือกว่าคุณต้องการใช้หมวดสีเข้มหรือไม่ เลือกว่าคุณต้องการใช้หมวดสีเข้มหรือไม่ เราต้องการใช้ครับ แตะไปที่หมวดสีเข้ม จากนั้นก็แตะไปที่ว่าเปิดครับ เปิดปุ๊บ สีดำก็มาทันทีครับ จากนั้นก็แตะถอยออกมาครับ แตะกลับมา ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการเปลี่ยนภาพพื้นหลังให้เป็นสีดำหรือว่าทิมพื้นหลังให้เป็นสีดำเพื่อถนอมสายตาไม่ให้ เราแสบตา หรือแสงสีฟ้าเข้าตาได้ครับ เปลี่ยนได้ทั้ง ไลน์ แล้วก็ Facebook นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆดังต่อไปนี้ที่เราแนะนำข้างต้นครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ